เอาหวัดดีไปดิ ผมที่เกียจหวัดดีวันเนี้ย
สวัสดีครับ
<laughs> ล้อเล่นสวัสดีครับ
พบกับรายการ Power On กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอ้ย power on โอ้ยมึนแล้วเนี่ยเอา power on โอเค
ตื่นอย่างเนี้ยโทรศัพท์ที่เราจะนำมา Power On ให้ทุกท่านได้ชมกันเนี้ยเป็นโทรศัพท์ที่ณวันเนี้ยที่อัดเทปอะยังไม่ขาย
ยังไม่ขายและยังไม่ตัวจริงด้วย
ยังไม่ใช่ตัวจริงด้วย
มันคือ
จะไม่ทักอะไรอันนี้เลยเหรอ
ไม่ทักเดี๋ยวก่อนคุณต้องเล่นนี่ก่อนเดี๋ยวผมค่อยทักเลย
โอเค
แล้วคุณทำโอ๊ย
มันเป็นโทรศัพท์โนเกียครับมันเป็นโทรศัพท์โนเกีย
นก
Windows Phone ที่ฮอตที่สุดและกัดเข้าไปทั่วที่สุดในเวลานี้
เพิ่งเปิดตัว
ใช่ นั่นก็คือ
เปิด
Lumia 920 และ
820 สองรุ่น
820 นะครับ มา
อ
ติ้งนอง
ันนี้ตัว 920ผมถือ 920
มาแล้วครับ 920 ผมถือ820อยู่นะครับ
คุณ
หันหลังให้เขาด้วยหัน
พี่เก๋าถือ 820หันหลังอย่างนี้นะครับ แล้วเห็นว่าตัวนี้เหมือนตัว Lumia 900
งั้นพูดตัวนี้ก่อน วางไว้ก่อน
โอเคนะครับตัว 90 ก็คือตัวท็อปที่สุดเป็น flagship ของทางโนเกีย
ท็อปที่สุดของมัน
ตัวนี้ก็
ก็รูปทรงยังเป็นโพลีคาร์บอเนตทรงเขาเรียกว่าทรงแหละ ทรงมนที่มีต้นแบบจาก N9
โอเค แล้วมันมีเทคโนโลยีอะไรมาบ้างครับพี่
ดูเครื่อง ภาพรวมก็แน่นอนอย่างที่หนึ่งคือหน้าจอมันเป็นหน้าจอที่เรียกว่า PureView Motion HD
คืออันนั้นมันเป็นเทคโนโลยีในการเล่นภาพต่อเนื่องแต่ว่าหน้าจอมันเป็น AMOLED ปะ
AMOLED
ยังเป็น Clear Back หรือ ปะ
Clear Back ด้วย
Clear Back หรือ IPS
Clear Back เอ้ย Clear Back IPS ดิ Clear Back IPS แล้วถ้า 920 นะ
อ๋อ อ่า อ่า
ไอ้เนี้ยถ้าไอ้820อันเนี้ยถึงเป็น AMOLED
อ๋ออันนี้เป็น IPS
อาบิทเป็น IPS แล้ว
อ๋อแต่อันนี้เป็นตัวนี้ AMOLED
เป็น AMOLED
ทำไม IPS มันดีกว่า AMOLED ล่ะ ทำไมมันดีกว่า
ความเที่ยงตรงครับ
เที่ยงตรงคือ
ความเที่ยงตรงของสีไง
มันไม่บ่าเหรือไง
เอาจริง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 
<laughs> โอเค คือมันสามารถมองเห็นได้หลายมุมมากขึ้นใช่ไหมแล้วสีมันก็ไม่เพี้ยน
ใช่ สีเที่ยงตรงไม่เพี้ยน
อ๋อโอเค แหมคุณก็ไม่แก้เลยทำงงอยู่นะ <laughs> โอเคนะครับก็
มุกคุณวันนี้ผมไปต่อไม่ถูกจริงๆเลยเนี่ย
มันก็เป็นเทคโนโลยี Pure Motion HD
ครับ
แล้วมันคือเป็นยังไงอ่ะ
Pure Motion HD คือไอหน้าจอเนี่ยโดยปกติอะ frame rate ในการเคลื่อนไหวของสีหรือการแสดงผลเนี่ยในหลายๆโทรศัพท์หลายๆหน้าจอหลายๆแบบ
อืม อือฮึ หลายรุ่น อ่าฮะ
จะสังเกตได้ว่าไม่ว่าวิดีโอการ scroll เมนูหรืออะไรก็ตามที่เราปัดมันเร็วๆอ่ะ มันเบลอ
อ๋อมันเบลอหรือว่ามันต่อไม่ต่อเนื่องมันไม่เร็ว
มันเบลอ มัน ดูทางความรู้สึกทางตาคือมันเหมือนไม่ต่อเนื่อง
อ๋อ
จนรู้สึกเบลอแต่เจ้า Pure Motion HD เนี่ย Frame rate ของหมายถึงว่าไอ้องค์ประกอบวัตถุบนจออ่ะมันเคลื่อนที่ไปอย่าง
อืม
smooth
มันความรู้สึกแบบว่าใช้ดูทีวีสมัยก่อนแล้วมาดูทีวี LED สมัยนี้ที่มันอัปเดตพวก True Motion อะไรพวกนี้ป่ะคล้ายๆกันแบบว่าให้มันดูเร็วขึ้นเฮิร์ตมันสูงขึ้น
ความการขยับเคลื่อนไหวของวัตถุที่เห็นในจอรวมทั้งสี
อืม มันดูธรรมชาติต่อเนื่อง
เป็นธรรมชาติมากขึ้นเหมือนเท่ากับสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตา
อืมคือแบบมันดูแบบสมจริงธรรมชาติเร็วขึ้นเร็วกว่าที่เราแบบดูจอสมัยก่อนประมาณนั้น
ใช่ อารมณ์นั้นเลย
นะครับผมแล้วนอกนั้นมันมี ProMotion แล้วมีอะไรอีก
กล้องไงจุดขายเขาเลย
อ๋อเอ๊ะเดี๋ยว ProMotion เนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็น60 frame per sec ป่ะ อันนี้ทางโนเกียบอกมาเป็น 60 frame per sec นะแล้วตัวกล้องเมื่อกี้คุณพูดแล้ว
ประมาณนั้น ทางโนเกียบอกมา นี่หูกล้องนี่แบบว่าจุดขายเขาเลย
8 ล้านพิกเซล
ที่เป็นคดีโฆษณาผิด
อ๋อคดี <laughs> นะครับอย่าพูดถึงคดีนะฮะ
ช่างมันอันนั้นช่างมัน อันนั้นช่างมัน
แต่อันนี้มันมาพร้อม PureView Technology
PureView เทคโนโลยี
แต่ว่ามันต่างจากตัว 808 คือมันไม่ใช่ตัวเดียวกัน
ต่าง ไม่ใช่ครับ
แต่มันเรียก PureView เหมือนกันแต่ว่าเทคโนโลยีที่ใช้ใน PureView มันต่างกัน
เนี่ยกล้องวิดีโอมันอะเทพมาก รู้ป่ะความเทพมันคืออะไรความเทพของมันคือเทคโนโลยี OIS ไง
OIS ก็คือย่อมาจาก Optical Image Stabilizer
Optical Image นั่นแหละ
นะครับผม
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีกันสั่น
กันสั่น
คืออย่างนี้ เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายวิดีโอ
อืม มาแล้วมัน
แล้วถ้าถ่ายเพื่อนถ่ายคอนเสิร์ต
อ่า อ๋อ
ถ่ายกลางคืน ถ่ายอะไรก็ได้ที่มันเคลื่อนไหวเฮ้ยวิดีโอมันก็ต้องเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะ
อ่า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 
วัตถุที่เราเห็นในจอ
คือมือเรามันสั่นอยู่แล้ว
ใช่
ปกติมือเรามันไม่แบบไม่มีใครมือนิ่ง100%หรอก
เนี่ยอะ อย่างเงี้ย สมมุติผมดูคอนเสิร์ตแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อขนาดนั้นเลย
มันก็สั่นละ
อ๋อแต่ OSI คือมันจะช่วยกันสั่นคือมันทำให้สั่นน้อยลง
ลดการสั่น
มันเป็นเทคโนโลยีทางด้านฮาร์ดแวร์หรือเปล่า ไม่ปกติไอของยี่ห้ออื่นเขาก็มีเหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นเทคโนโลยีทางด้านซอฟต์แวร์แต่ว่าโนเกียใส่เทคโนโลยีทางด้านฮาร์ดแวร์
ด้วย ใช่ ฮาร์ดแวร์เข้าไปด้วยเพราะเป็นการทำงานร่วมกับ
เพราะว่ามันเป็นตัวเลนส์
Cloud Site ด้วย
คือเลนส์มันสามารถขยับได้อันเนี้ยคือสมมติว่าคุณถ่ายอยู่เลยแล้วคุณมือสั่นแล้วพอคุณสมมุติสั่นลงปุ๊บ
มีการ สม มตินี่คือเลน
เลนส์มันก็จะอย่าขยับขึ้นใช่ไหม
สมมุตินี่คือเลนนะครับแล้วก็นี่คือเลนอีกชั้นหนึ่ง OIS ก็คืออย่างนี้
อ่า
แล้วภาพเข้ามาทางนี้ใช่ปะ
อ่าพามาทางนี้
ภาพเข้ามาทางนี้
อ่า
แล้วเลนชิ้นเนี้ยชิ้นหลังๆมันก็จะช่วยแบบอึ๊บ
อืม อ๋อคือถ้าคุณลงมันก็จะขึ้น
โอ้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 แบบ
ให้มันอยู่ตรงกลางสมดุล
เพื่อให้มันแบบโอ้โอ้แบบ
อ๋อให้มันอยู่ตำแหน่งเดิม
แต่ มือถืออื่นคือถ้ามันไปมันก็ ไปด้วยกันหมด
โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว อันนี้คือเทคโนโลยี IOIS ของมันใช่ไหมแล้วเลนส์ตัวของมันเนี่ยเป็น F รูรับแสง f 2.0
2.0 ซึ่งน่าจะ
คือ
ที่สุดของมือถือตอนนี้มั้ง
คือมันก็
น้อยที่สุดละ
อาจจะเหมือนกับตัว HTC แต่ว่าอันเนี้ยโนเกียมันก็ Carl Zeiss ก็คือใช่ไหมได้ Carl Zeiss คือเลยมีเลนส์ 5ชั้นอีกต่างหาก
ใช่ได้เข้าซ้าย 5ชิ้น
เออ5ชิ้นใช่ไหมเออมันทำให้จำเป็นยังไงมันช่วยอะไรได้พี่5ชิ้นเนี่ย
ก็5ชิ้นช่วยในเรื่องการรับแสงไงแล้วก็
อ๋อมันจะหักเหแสงได้มากขึ้น
ใช่และ5ชิ้นเนี่ยมีการเคลื่อนไหวได้ด้วยไง
อ๋อไอ้ที่บอกเคลื่อนไหวคือเคลื่อนไหวทั้ง5เลยเหรอ
มีตัวที่คือโนเกียไม่ได้บอกว่าเคลื่อนไหว5 แต่ว่าบอกว่าชิ้นเลนส์มันสามารถเคลื่อนไหวได้
อ๋อ อืมก็คือมันทำให้ภาพนิ่งขึ้นแหละ แล้วนอกจากนี้คือเรื่องของแสงไอ f 2.0เนี่ยไอมันรับแสงได้ดีขึ้นทำให้ถ่ายภาพกลางคืนได้เป็นไงพี่ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นด้วยเมื่อบวกกับ OIS เนี่ยแน่นอนว่าการโฟกัสก็จะสมบูรณ์เพราะฉะนั้นไอ้ระหว่างที่ขยับหรือเคลื่อนไหวไปเนี่ย
อื ม
มันก็คือภาพก็จะถูกโฟกัสใหม่ไปเรื่อยๆ
อืมคือเมื่อกี้เราลองเทียบกับเอาลองถ่ายภาพที่เทียบกับไอตัว iPhone 5
iPhone 5กับ Galaxy S3 ซึ่งทางโนเกียทดสอบให้ดู
แล้วก็ Galaxy S3 รวมถึง Galaxy Note 2 ด้วย อ่า เราตอนทดสอบเองด้วยคือเราก็เอาตัวของเราไปถ่ายเอง
ไปถ่าย ก็
ผลออกมาเป็นไงครับ
มันสวยมากเลยอ่ะคือ
คือมาตัว 920เนี่ยสวยมาก
ใช่คือวิดีโอเนียนมากครับคือ
อืม
ผมใช้คำว่าทำได้จริงเลยดีกว่า
อืมอ๋อก็เมื่อกี้เห็นคุณวิ่งตามเขาอยู่เนี่ย
ใช่มันทำได้จริงคือภาพออกมาแบบ อย่างเงี้ย
อ่า
แต่ข้างในคือภาพมันยังเนียนสวย
ยังดูนิ่งๆอยู่คือมันไม่ใช่ว่าจะไม่สั่นเลยแต่ว่ามันสั่นน้อยลงมากๆอ่า
ถูก ลดไปเยอะๆ แล้วเทคโนโลยีนี้เป็นอานิสงส์ที่ทำให้ถ่ายภาพนิ่งสวยด้วย
อืมโอเคโอเค อ่ะนอกจากนี้ตัวกล้องมันยังมีอะไรดีพี่คิดว่า
อ่ะก็ผม พูดถึงภาพนิ่งไปก็เกิดไปถึงภาพนิ่งไงไอ้เทคโนโลยีเนี้ยมีอานิสงส์ต่อภาพนิ่งไปด้วยเพราะภาพนิ่งอ่ะเวลากดเวลาเราถือกล้องอ่ะเรากดอ่ะ
อ่า อ่า อ่าฮะ
ไอ้เจ้า OS เนี่ยช่วยทำให้ภาพนิ่งที่กำลังจับโฟกัสเนี่ย นิ่งขึ้นแล้วกดถ่ายได้
อ๋อ
เคยเป็นป่ะเวลาเราถ่ายรูปอีกกันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ
แล้วบางทีเราถืออย่างเงี้ยแล้วแบบปึ๊บแล้วมันมีกึ๊กอย่างเงี้ยหน่อยนึง
อือฮึ อ๋อคือมันจะคือมันมือเราเมื่อยอ่ะพอกดปุ๊บแล้วมันจะรู้สึกเหมือนมีน้ำหนักลงอ่า
อ่า ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยคือไอ้เจ้า OS เนี่ยไปช่วยลบจังหวะที่เราปึ๊บอย่างเงี้ยให้กลายเป็นนิ่งเหมือนเราถือด้วยขาตั้งได้
อ๋อ เมื่อกี้ผมลองหยิบมาถ่ายเล่นๆดูคร่าวๆรู้สึกว่าเออมันรับแสงได้ดีไหมค่อนข้างสว่างคือดูในจอมันอาจจะมืดแรกๆแต่ว่าพอกดถ่ายปุ๊บเนี่ยมันสว่างขึ้นมาทันทีเลยคือเหมือนว่ามันปรับแสงให้มันดูแบบว่าเออมันรับแสงได้ดีขึ้นมันดูสว่างดูสวยขึ้น
อ่า ใช่ แล้วก็
อ่า
เราพูดถึง PureView กันดีกว่า
อ่า PureView
PureView ในเจ้า 920 นี้เป็น
อ่า
PureView ที่
ยังไง
ช่วยในเรื่องของไม่ใช่ PureView Pixel แบบใน808 ละ
อ่าฮะไม่ใช่ oversampling อะไรพวกนั้นอ่า
เป็น PureView ที่ช่วยในเรื่องการให้รายละเอียดภาพ
อืม
ใน Pixel ที่ให้มา 8 ล้านใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ PureView ไอ้เจ้าเนี้ยมันคือให้รายละเอียดภาพในอย่างเรื่องแสงน้อยหรืออย่างถ่ายย้อนแสง
สั่นสะเทือน
รวมถึงเวลาสั่นสะเทือนด้วย
อืม
ไปช่วยกลบให้เนียนหน้าที่รอบนี้คือกลบให้เนียนล้วนๆ
อ๋อ คือมันไม่ใช่มันไม่หน้าที่เดียวกับ808อย่างที่บอกผมบอกตอนแรกว่าต่างกันมันต่างกันตรงนี้
เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายพวก
อ่า
ภาพแบบวัตถุที่อยู่กลางท่ามกลางความมืดเลย วัตถุย้อนแสง
อือฮึ
หรือวัตถุที่มีการเคลื่อนไหว
อือฮึ
ภาพจะเนียนขึ้น
อ๋อโอเคผ่านเรื่องกล้องไปแล้ว
กล้องหู จุดขายเขาเลยเนี่ย
จุดขายผ่านไปแล้วอ่ะคราวนี้มาดู
Windows Phone 8
ก่อนที่ไม่รู้แฟนผมอยากดูเรื่องวัสดุก่อน
วัสดุก็โพลีคาร์บอเนต
อ่า โพลีคาร์บอเนตใช่ไหมแล้วมันต่างกันมันเป็นรอยมันไม่มีพัฒนาอะไรเพิ่มใช่ไหม
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยเป็นวัสดุเหมือนเดิมอ้อบอกนิดนึงครับสำหรับเครื่องสีดำอ่ะคุณจะได้เครื่องด้านแบบเดียวอ่ะ
ยังเป็นเหมือนเดิมหมด
Lumia 920-20 ของคุณอ่ะ900อ่ะ
900
นั่นแหละ
คุณก็พูด900ก็ได้ โอเค
แต่สีอื่นๆที่มันออกมาจะเป็น glossy
อ่า อืม
glossy คือหมายถึงว่าผิวเงางามวับ
อ๋อค
จับืตา
อมันจะดูเงาเงา
ใช่
ดูมันๆหน่อย
ถ้าอยากได้สีด้านให้ซื้อสีดำนะครับ
อ่า อืมโอเคแต่อันนี้ตัวเครื่องใหญ่กว่าตัว900ใช่ไหมดูใหญ่ใหญ่กว่านิดนึงใช่ไหม
นิดนึง ผมก็ไม่มี 900
ผมรู้สึกว่ามันบิ๊กมากเลย
แต่งานรวมๆดีขึ้นนะครับอย่างเนี้ยหูฟังตรงนี้ผ่านไมโครซิมแล้วแบบ
อืม
มันสวยกว่าครับ
ผมมองแล้วมันไม่ต่างกันอะ
คือมันไม่ต่างแต่เส้นในการจัดวางอะไรอะดูลงตัวขึ้น
อ๋อพวกจัดวางพวกปุ่มต่างๆหรือว่า รูช่องเชื่อมต่ออะไรเงี้ย
เอาว่าผมชอบมากกว่า900 อะ
อ่าอ๋อโอเคอะ แต่แล้วต่อไปเมื่อกี้คุณจะพูดเรื่องอะไร Windows Phone 8
Windows Phone 8 ภาษาไทยได้แล้วใช่ไหมได้ข่าว
โอ้ ได้พิมพ์ไทยได้แล้วมีคีย์บอร์ดไทย เมื่อกี้ผมลองไปแล้วยังมันยังแต่ตอนนี้มันยังเป็นมันเหมือนว่ายังเป็น beta อยู่มั้งคือผมลองพิมพ์ดูแล้ว <coughs> ไมตัว shift มันยังค้างอยู่คือสมมุติเรากด shift เนี่ยปกติเรากดคีย์บอร์ดกดปุ๊บแล้ว shift มันจะหายเองถูกปะคือมันจะลงไปที่คีย์บอร์ดปกติเองอันนี้มันกดปุ๊บ shift มันยังค้างอยู่ <laughs> คือเหมือนเราต้องกดปุ๊บแล้วกด shift
ชิป
อีกทีเพื่อให้มันลงไปคีย์บอร์ดเดิม
คล้ายๆอาการเดียวกับพวกคีย์บอร์ดใน Android บางรุ่น
บางรุ่นแต่ว่ามันไม่เยอะที่เป็นอย่างเงี้ยบางคนอาจจะถนัดก็ได้แต่ผมว่าคนทั่วไปไม่ถนัดแน่นอนแต่ว่า
จะบอกว่าคือมันดูไม่ make sense ว่างั้น
อืม แต่ผมว่าอันนี้มันยังเป็น beta อยู่แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปมันคงต้องพัฒนาเออแต่ใช้ได้ดีแล้วถือว่าโอเค
ให้เวลาเขาหน่อย แล้ว UI เดิมๆเป็นไงถ้าส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างกับ7กับ
UI เดิม
7.5
คือรู้สึกว่าใช้งานแล้ว Windows Phone ไม่ต่างจากเดิมเลย
ไม่ต่าง
นอกจากเปลี่ยนไอคอนได้ให้มันเล็กใหญ่
คือหมายถึง live tile ที่มีขนาดเล็กและใหญ่
อ่า ได้
ตามใจเรา
แต่ว่าถามว่า feel เดียวกันไหมเลื่อนไปเลื่อนมาขึ้นลงเหมือนกันเป๊ะความเร็วเท่ากันเป๊ะ
Notification อะไรที
ไม่มี่เพิ่มมา
เราเคยจิกไว้อะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ก็คือเหมือนเดิมก็คือถามว่า Windows Phone 8 เหมือนกับ Windows Phone 7 ไหมเหมือน
capture หน้าจอได้แล้วด้วยได้ข่าว
อ๋อ ใน capture จอได้แล้ว
อ๋ออีกอันหนึ่งที่ผมชอบมาก scroll วิดีโอได้แล้วด้วย
อ๋อปกติมัน scroll วิดีโอไม่ได้
ไม่ได้สมมุติผมจะดูนะจาก0ไปนาทีที่10ผมจะดูนาทีที่10ถ้าเป็นของเก่าผมต้องแตะไอ้
อืม
forward เนี่ยค้างไปให้ถึงนาทีที่10
อ๋อ อ๋อคือมันเลื่อนเลื่อนเองเลยไม่ได้อ๋อ
ทำเองทำได้แล้ว
ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะ
มันปรับนิดหน่อยนะโดยรวม
แล้วก็ เนี่ยโนเกียตัวเนี้ยมันยังมีอะไรนะ พวกแอปโนเกียแมปใช่ไหมเหมือนเดิม
Nokia Map
แต่มีอีกอันนึงที่มันมาใหม่ City Lens ใช่ไหมที่เขาจะเปิดตัวกันเนี่ย
อ๋อ City Lane ลืมไปเลย
ก็คือมันเป็นคล้ายๆ AR เทคโนโลยี AR ถูกป่ะ แล้วก็อะไรอะแบบว่าดึงมาจาก Lonely Planet ใช่ไหมพวก POI ต่างๆ
แล้วก็ Nokia Map ด้วย
ดึงมาจาก Nokia Map ด้วย ก็คือเวลาเราส่องไปทางไหนเนี่ย มันก็จะมีพวกข้อมูลร้านอาหารต่างๆ หรือว่าข้อมูลสถานที่ต่างๆ เพิ่มขึ้นมา
อารมณ์เหมือนแอปไอ้ลายาเลยาที่เคยอยู่ใน Android อ่ะ
เป็นแบบนั้นก็คือสมมติเราหันกล้องไปทางไหนเนี่ยมันก็จะมี
หันไปแล้วมันจะขึ้นมาปุ๊บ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 เลย
เป็นแบบคล้ายๆ POI ขึ้นมาปุ๊บห่างอีกกี่เมตรถึงกี่เมตรอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราเดินตรงไปเราจะถึงร้านนี้นะอะไรเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คุณมีอะไรจะเสริมสำหรับตัวนี้อีกไหม
อ๋ออีกอันหนึ่ง ลืมไปนี่ไปได้ไง
อ๋อที่คุณบ้าวฟางถือมาเนี่ยนะฮะ
ใช่คืออย่างนี้ครับหน้าจอของเจ้า โนเกีย
มันเป็น sensitive อะไร
เป็น Sensitive Touch
อ๋อ sensitive touch ตัวใหม่เทคโนโลยีใหม่
ที่ ใหม่ขอใส่ถุงมือก่อนหยิบเครื่องมาหน่อย คือแน่นอนครับจอ capacitive ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าใช้มือใช่ไหมครับ
มันก็ปกติ
ใช้มือคือปกติแต่เคยเห็นใช่ป่ะมุกที่ฝรั่งชอบเอามาแซว iPhone แซว Android หลายๆรุ่นอะว่า ถ้าใส่ถุงมืออากาศหนาวมันใช้ไม่ได้
โอเค คุณลองดูสิ
ว้าว
อ้าว แป๊กเลย
ใจเย็นๆเดี๋ยวสักครู่นะครับ1 2 3ผมไม่ได้กดหนักนะผมกดในระดับน้ำหนักเดียวกับที่ผมใช้กับโทรศัพท์ทั่วไปผมไม่ได้แบบจงใจแบบขยี้หรืออะไรนะไม่นะบอกก่อนว่าไม่จริงๆ
ก็คือมันจะสะดวกกับคนที่แบบว่าสมมติตีกอล์ฟอยู่แล้วมีโทรศัพท์เข้ามาหรือว่ากำลังอยู่ในแบบว่าเมืองหิมะอะไรเงี้ย <laughs> แล้วแบบว่ามีโทรศัพท์เข้ามา
สับไก่สับไก่สับหมูใส่ถุงมือไว้หยิบมา
คือเมื่ อก่อนผมเห็นซัมซุงทางแก้ปัญหาเนี้ยด้วยการสั่งงานด้วยเสียง แต่ว่าโนเกียก็ สร้างเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาเพื่อ เนี่ยใช้มือได้แล้ว
คือเขาบอกว่าไอจอ Sensitive Touch อันเนี้ยอาศัยหลักการเดียวกันคือวัตถุพวกผ้าพวก ผ้าพวกอะไรต่างๆที่สามารถนำไฟฟ้าสถิตจากร่างกายไปถึงวัตถุได้ก็แตะได้เหมือนกัน
คือเมื่อกี้คุณเอาส้อมเอาช้อนจิ้มก็ได้
ใช่
ถ้าสมมติมือเราถือส้อมอยู่แล้วเอามา ปัดขึ้นเนี่ย มันก็สามารถทำงานได้
ใช่มันซ่อมนำไฟฟ้า จริงๆ
แล้วมันไม่จอไม่เป็นรอยเหรอ
ไม่เป็นรอยมันเป็นกอริลลากลาสเลยนะ
อ๋อ ก็คือยังคงเหมือนเดิม
ใช่ครับ
โอเค แล้ว
เยอะมากเลย
ราคานี้เขายังไม่บอกใช่ไหม
แม่งไม่บอก
อันนี้ตัวยัง
ขายเมื่อไหร่
prototype อยู่ใช่ไหม
ใช่เป็นตัวทดสอบต้นแบบเลย
อ๋อ เอ้ยอะไรนะตากล้องพูดไงนะ
ฮะ อะไรเขา
อ๋อ
เออ
ตากล้องบอกว่าขายพฤศจิกายนครับ
มีพายกระซิบบอกมาแล้ว ราคาล่ะครับ จะกระซิบไหมครับ
ราคาไม่กระซิบนะแต่พฤศจิกายนนี้ผมว่าเจอกันแน่นอน
ไม่กระซิบนะครับ พูดถึง Windows Phone 8 ไปแล้ว พูดถึง
หน้าจอ
หน้าจอใส่ถุงมือได้
ว่ามัน HD อะไรว่าไป
โอเคมีอะไรอีก
ผมจะพูดถึง Wireless Charging นะเนี่ย
Wireless Charging
อันนี้เขาโฆษณามากเลย
เป็นชาร์จไร้สายใช่ไหม
ใช่แล้วที่แบรนด์อื่นตอนนี้เขายังแบบว่ายังมึนอยู่ว่าโนเกียออกมาเหรออะไรเงี้ย
โอเคซึ่ง
อ่า
Wireless Charging นี้นะครับเป็นมาตรฐาน QI หรือเรียกว่าฉี
ฉี่รถกางเกง
ไม่ใช่ อย่าเติมไม่เห็นครับสิฉีภาษาจีนครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่บริษัทที่ทำระบบการชาร์จทั้งหมดตอนนี้
เอออ๋อฉี่ อ๋อ
เลือกใช้มาตรฐานนี้กันอยู่
คือเขาเลือกใช้มาตรฐานนี้กันแบบแพร่หลาย
ใช่ ใช่เป็นแพร่หลายที่สุดครับ
แล้วโนเกียก็ดึงมาใช้ด้วย
โนเกียก็เลยเอามาใช้ด้วย
คือทำให้สามารถถ้าต่อไปเทคโนโลยีอนาคตเนี่ยที่ชาร์จของโนเกียก็อาจจะไปชาร์จของอุปกรณ์อื่นได้เหมือนกัน
ที่ใช้มาตรฐานฉีเหมือนกันด้วยนี่เลย
ครับ
ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จไร้สายนะครับหนึ่งตัว
อ๋อ
และ ช่างแมว อันนี้เด็ดสุดฮะ
คุณเอาลำโพงมาทำไมผมเอาที่ชาร์จ
ลำโพงชาร์จได้
ฮะ ลำโพงชาร์จได้
เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวว่าอันนี้เดี๋ยวว่าอันนี้
อะ โอเคอันนี้นะครับ
นี่คือที่ชาร์จไร้สายของมัน
เอาเมาส์มาทำไมครับ
ที่ชาร์จไร้สาย
<laughs> ที่ชาร์จไร้สายไม่ใช่เมาส์เหรอโอเค
ดีไม่บอกว่าคันเหยียบเป็นโน
โอเค <laughs> ก็คือแล้วเราเวลาเราชาร์จเนี่ยเราก็วางไปใช่ไหม
ใช่ก็คือ
เสียบปลั๊ก
ไอ้เจ้าเนี่ย
อืม
ไอ้เจ้าที่ชาร์จไร้สายนะครับเสียบปลั๊กไว้ที่บ้านทิ้งแล้วก็วางตรงเนี้ยไว้ที่โต๊ะทำงานอะไรเรียบร้อยพอกลับมาถึงปุ๊บวางเครื่องไว้
อ่า
แล้วมันก็ชาร์จให้เลย
อ๋อแต่ว่าไฟมันปกติถ้าเราเครื่องอ่อนเนี่ยมันไฟมันจะไม่เข้าตัวนี้
ไม่เข้าครับสามารถเอามือแตะเล่นได้
อ๋อก็คือแบบว่ามันจะมีตัวตัดไฟอยู่ถ้าเราเอาเครื่องวางมันถึงจะจ่ายไฟเข้ามา
ใช่แล้วต้องวางให้ตรงแนวด้วยนะครับ
อ๋อคือถ้าผมวางเฉียงอย่างนี้
วางเฉียงวางจะวางอินดี้วางแค่นี้
อ๋อ อินดี้ <laughs> แล้วก็กลางคืนผมวางแล้วมันไม่ตรงเงี้ยแล้วมันไหลตกไปทำไงแล้วมัน
ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องชาร์จ
อะไรอ่ะ
โอเคช่างมันต่อ
ซื้อมาแพงอะเนี่ย
อุปกรณ์เสริมนะครับต้องซื้อต่างหากนะครับ
เดี๋ยวนะแถมอ๋อเท่าไหร่
ไม่เขายังไม่บอกราคาเลย
อ๋อไม่บอกราคานะครับไม่มีในกล่องคือในกล่องก็คือเราใช้สายชาร์จปกติใช่ไหม
นี่ นี่ตรงนี้ด้วย
คุณแบกลำโพงเงี้ยอ่ะ
ลำโพง JBL ตัวนี้จากโนเกียนะครับเป็นลำโพง NFC ซึ่งสามารถใช้ชาร์จได้
อืม อ๋อแล้วมันชาร์จยังไงฮะ
ก็เวลาต่อไฟ
คุณวางเหอะคุณวางเหอะผมว่า
ไม่ตากล้องบอกวางแล้วตกเฟรมเขาเราก็ถือให้ไง
อ๋อเหรอ อ๋อ
เอาตากล้องบอกวางได้โอเควางครับ <laughs> แล้วเนี่ยพอเสร็จใช่ป่ะต่อไฟเรียบร้อยเนื่องจากที่นี่ไม่มีปลั๊กช่างมัน
อ่า อืม
แล้วก็เอาเครื่องนี้วางมันก็ต่
วางวันนี้เลย
อ NFC
กับเครื่องลำโพง
แล้วก็เล่นเพลงด้วยชาร์จไปด้วย
เล่นเพลงก็ได้ชาร์จอ๋อคือชาร์จในนี้ได้ด้วย
ใช่
คือวางวันนี้แล้วชาร์จเลย
ถูกต้องนะครับ
โอ้สงสัยลำโพงนี่ราคาคงอานอยู่ฮะ
คงจะแพงอยู่
<laughs> ถ้าทางนะเพราะว่าไอ้แค่ไอ้นี่ก็น่าจะอานอยู่เหมือนกันนะฮะ
นั่นแหละ
แต่ว่าผมว่าเป็นเทคโนโลยีที่โอเคอ่ะคือถ้าเก๋อ่ะ
เก๋ไก่สไลเดอร์
แล้วมีสงสีสันสวยงามผมว่านะครับ
ใช่เก๋ไก่สไลเดอร์นะครับ
ก็ ใครมีตังก็ซื้อดู
อ่า
นะครับผม
โอเค
คุณมีอะไรจะเสริมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ
เรายังไม่ได้พูดถึงไอ้นี่เลย
มันต้องไปเทปหน้าแล้วรู้สึกไม่ทันแล้ว
เพราะว่าท่านตากล้องบอกว่าเทปหน้าเถอะโยม
โอเคครับผมอ่ะก็
อ่ะงั้นเดี๋ยวเจอกับไอ้เจ้า 820 แดงแรงฤทธิ์ตัวนี้กันต่อ
ใครสนใจโนเกียแล้วก็ Windows Phone ผมว่าต้องไปลอง
และตัวท็อปด้วยนะ
เอานะ อ่า โอเคครับ
นี่คือคำตอบที่ดีตัวหนึ่งเลย
ไปเราก็ขอลาไปก่อนวันนี้
ครับผม
ต้องขอบคุณใครป่ะวันนี้
ต้องขอบคุณใครไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พอแล้ว ค้างเชียว
ก็ต้องกราบโนเกียไง
กราบเลยโอ้กราบกราบกราบชาบูชาบู